นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ธัมมัญจเรสุจริตังนะตังสุจริตังจเรธัมมจาเรสุขังเสติ อัสมิงโลเกปรามหิจาติ บัดนี้จะได้แสดงพระธรรมเทศนา บรรณาสัตถุธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อเป็นเครื่องประดับสติปัญญาส่งเสริมเพิ่มพูนกุศลบุญราศีแก่สาธุชนทั้งหลายผู้ขวนขวายใฝ่ใจในการกระทำกุศลความดี อันเป็นการสร้างพื้นฐานทางคุณธรรมและจริยธรรมสัมมาปฏิบัติตามสมควรแก่เวลาต่อไป ดำเนินความว่า อันความประพฤติดีคือทำตัวให้เป็นคนดี ย่อมเป็นที่ปรารถนาของชนโดยทั่วไปแต่ความดีนั้นเป็นเรื่องที่ทำได้ยากสำหรับบุคคลผู้มีสันดานชั่วช้าลามกเพราะบุคคลผู้ชั่วช้าลามกแม้จะกระทำความดีบ้างก็รู้สึกฝืนใจเต็มที ตรงกันข้ามคนดีทำความดีได้โดยง่ายและไม่ปรารถนาที่จะกระทำความชั่ว ที่เป็นดังนี้เพราะความดีนำสุขมาให้ ความชั่วนำความทุกข์มาให้ผู้มีปัญญาจึงเว้นความประพฤติชั่วเสีย ทำแต่ความดีกล่าวคือประพฤติตัวเป็นคนดีโดยฝ่ายเดียว แท้จริงบุคคลในโลกย่อมมีธรรมที่จะพึงประพฤติปฏิบัติอยู่ครบบริบูรณ์แล้ว และธรรมอันเป็นหัวข้อแห่งความปฏิบัติก็เตรียมพร้อมที่จะให้บุคคลผู้ประพฤติปฏิบัติได้ประสบผลที่พึงประสงค์ ธรรมนั้นย่อมต่างกันโดยภูมิประเทศและความนิยมของประชาชน แม้จะต่างกันโดยประการใดๆก็ตามก็ยังมีความหมายเพื่อให้ผู้ประพฤติปฏิบัติได้นามว่ากัลยาณชนทั้งสิ้นในพระพุทธศาสนา พระบรมศาสดาทรงประสงค์ให้สาธุชนได้รับความสุขความเจริญด้วยการประพฤติดีปฏิบัติชอบ ให้ประกอบกรรมอันเป็นสุจริตจึงได้ตรัสพระพุทธภาษิตเตือนใจพุทธบริษัทดังที่ได้อัญเชิญมาเป็นนิเขปบทณเบื้องต้นนั้นว่า ธัมมัญจเรสุจริตังนะตังทุจริตังจเร ธัมมจารีสุขังเสติอัสมิงโลเกปรามหิจะ แปลว่าบุคคลพึงประพฤติธรรมให้สุจริตไม่ประพฤติธรรมนั้นให้ทุจริตเพราะผู้มีปกติประพฤติธรรมย่อมอยู่เป็นสุขทั้งโลกนี้และโลกหน้าดังนี้แท้จริงธรรมดาบุคคลจะทำตนให้ดีเป็นที่รักใคร่นับถือของผู้อื่นได้ ต้องอาศัยการรู้จักฐานะอันเป็นหน้าที่ของตนเสียก่อนว่าตนมีหน้าที่อย่างไรจะต้องทำอย่างไรแล้วปฏิบัติหน้าที่ให้ถูกต้องทำด้วยความสุจริตใจ มีเมตตาจิตเป็นเหตุอนุเคราะห์ มีหน้าที่เกี่ยวข้องกันอย่างไรก็ปฏิบัติหน้าที่นั้นด้วย ความเต็มใจตามหลักธรรมที่โบราณบัณฑิตได้วางไว้สำหรับผู้มีหน้าที่เกี่ยวข้องกันดังต่อไปนี้ บิดามารดาพึงปฏิบัติตนต่อบุตรธิดาโดย สถานห้าคือ หนึ่ง ห้ามไม่ให้บุตรธิดากระทำความชั่ว สอง แนะนำบุตรธิดาให้ตั้งอยู่ในความดี สาม ให้ศึกษาศิลปวิทยา สี่ จัดการ หาสามีหรือภรรยาผู้คู่ควรให้ ห้า มอบทรัพย์ให้ในเวลาอันสมควรเท่าที่จะให้ได้ เมื่อบิดามารดาได้ปฏิบัติต่อบุตรธิดาในธรรมห้าประการนี้แล้ว ชื่อว่าปฏิบัติธรรมนั้นเป็นสุจริต คือเหมาะแก่หน้าที่ และย่อมทำให้บุตรธิดาเกิดความซาบซึ้งยิ่งยิ่งขึ้นไปในเมตตาธิคุณนั้นๆ ที่มีแก่ตนเอง บุตรธิดาเมื่อได้รับการปฏิบัติจากบิดามารดาดังกล่าวแล้ว สมควรทำตนให้เป็นคนกตัญญูกตเวที โดยปฏิบัติในธรรมห้าประการคือ หนึ่ง บิดามารดาได้เลี้ยงเรามาแล้ว ต้องเลี้ยงตอบแทนท่าน สอง ช่วยทำกิจการงานของบิดามารดาสุดกำลังความสามารถ สาม ดำรงวงศกุลไว้ไม่ประพฤติตนให้เกิดความเสียหายแก่สกุล สี่ ประพฤติตนให้สมควรเป็นผู้ได้รับทรัพย์มรดก ห้า เมื่อคราวที่ท่านล่วงลับไปแล้ว ทำบุญอุทิศให้ท่าน บุตรธิดาผู้ปฏิบัติตนตามหัวข้อที่กล่าวมานี้ ชื่อว่าทำหน้าที่ของตนเป็นสุจริตธรรม ย่อมเป็นที่ปรารถนาของกัลยาณชน มีบิดามารดาเป็นต้น เป็นที่สรรเสริญแห่งสาธุชนทั้งหลาย สมด้วยนัยยะแห่งพุทธภาษิตที่ว่า โอวาทการี ภตโปสี กุลวังสัง อหาปยัง สัทโธสีเลนะสัมปันโน ปุตโตโหติปสังสิโย แปลว่า บุตรผู้ทำตามโอวาท บำรุงเลี้ยงท่านผู้เลี้ยงมาแล้ว ดำรงวงศกุลไม่ให้เสื่อมคลาย เป็นคนมีศรัทธา ถึงพร้อมด้วยศีล เป็นผู้อันบัณฑิตพึงสรรเสริญดังนี้ อันปวงชนจะเป็นพลเมืองดี เป็นกำลังของประเทศชาติได้ด้วยการอบรมในวิทยาการและหลักจรรยาอันถูกต้องตามกาลสมัยในเบื้องต้น มารดาบิดาได้ทำหน้าที่ขัดเกลาอัธยาศัยบุตรธิดา ดังแสดงมาแล้ว แต่ผู้ปกครองผู้ไม่อาจอบรมบุตรธิดาได้ตลอดกาล จึงมีบุคคลอีกจำพวกหนึ่งรับหน้าที่เป็นผู้อบรมกุลบุตรต่อจากผู้ปกครอง คนจำพวกนี้ได้แก่ครูอาจารย์ผู้ประสานศิลปวิทยาแก่บุตรธิดา ทั้งหลายท่านเหล่านี้มีหน้าที่รับผิดชอบในการถ่ายทอดความรู้แก่กุลบุตรกุลธิดา เพื่อที่เขาเหล่านั้นจะได้เป็นพลเมืองเป็นพลเมืองดี เป็นกำลังของประเทศชาติต่อไปในอนาคต จึงต้องมีเมตตากรุณาแก่อนุชนเพื่อน ร่วมโลกร่วมชาติ ต้องรู้จักหน้าที่ของตน และต้องประพฤติหน้าที่ของตนให้เรียบร้อยด้วยดี ต้องประกอบด้วยคุณธรรมของครูอาจารย์ คุณธรรมอันเป็นหน้าที่ของครูอาจารย์นั้นมีห้าประการ หนึ่ง แนะนำสั่งสอนดี สอง ให้เล่าเรียนดี สาม บอกศิลปวิทยาให้สิ้นเชิงไม่ปกปิดบังอำพราง ไม่ลำเอียงโดยประการทั้งปวง สี่ ยกย่องความดีให้ปรากฏในเพื่อนฝูง ห้า ทำการป้องกันในที่ทั้งหลาย กล่าวคือ ศิษย์จะไปในที่ใดก็ช่วยอำนวยความสะดวกไม่กีดกันโดยประการใดๆ ครูอาจารย์ผู้ปฏิบัติคุณธรรมดังที่กล่าวมานี้ครบถ้วนบทบูรณ์แล้ว จะได้ว่าประพฤติธรรมที่เป็นสุจริต ย่อมได้รับความยกย่องนับถือจากประชาชนและเป็นที่เคารพและนับถือของศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย บรรดาศิษยานุศิษย์ผู้มีกรณียกิจติดต่อ กับครูอาจารย์ ควรเข้าใจครูอาจารย์ว่าเป็นประหนึ่งผู้นำให้พบความเจริญมุ่งหวังความสำเร็จของศิษยานุศิษย์ แต่ถ้าถือว่าเป็นเสมือนหนึ่งลูกจ้างหรือคนแจวเรือจ้าง เมื่อคิดเช่นนี้แล้ว ความดูหมิ่นต่อท่านผู้สูงกว่าโดยชาติ โดยวัย โดยคุณภาพ ซึ่งมีควรที่เยาวชนผู้เป็นบุตรธิดาที่ดีของบิดามารดาและพลเมืองดีที่ของชาติจะพึงกระทำได้ ทั้งความเกเรว่ายากสอนยากก็จะเป็น เงาตามตัว เพราะเหตุนั้นบุคคลที่ดูหมิ่นดูแคลนผู้มีอุปการะคุณด้วยการอาการใดๆนั้น พึงทำความเข้าใจว่าผู้นั้นเท่ากับพยายาม ขบ เหล็กด้วยฟัน หรือพยายามกลืนไฟ เพราะการกระทำเช่นนั้นเป็นเหตุให้เกิดความท้อใจ ในอันฝึกสอนเป็นเหตุนำภัยมาสู่ตนเอง ด้วยเหตุนี้บัณฑิตทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้น จึงทรงแนะนำให้ศิษยานุศิษย์รู้จักหน้าที่ของตน อันจะต้องปฏิบัติต่อครูอาจารย์และต้องปฏิบัติธรรมนั้นให้สุจริต คุณธรรมอันเป็นหน้าที่ของศิษยานุศิษย์นั้นมีปริยายเป็นห้าประการเช่นกันคือ หนึ่ง ลุกขึ้นยืนรับ สอง ยินดีคอยรับใช้ สาม เชื่อฟังโอวาทโดยเคารพ สี่ อุปถัมภ์บำรุง ห้า ตั้งใจเรียนศิลปวิทยาโดยเคารพ ศิษยานุศิษย์ผู้รู้จักคุณธรรมอันเป็นหน้าที่และประพฤติดีปฏิบัติชอบตามนั้น ชื่อว่าประพฤติธรรมนั้นให้เป็นสุจริตย่อมได้รับความยกย่องจากครูอาจารย์และวิญญูชนทั้งหลาย ตามปกติของบุคคลผู้เจริญวัยแล้วจำต้องมีที่อยู่อาศัย มีครอบครัวเพื่อตั้งตัวเป็นหลักฐาน มีคู่ครองเพื่อช่วยกัน ทำช่วยกันคิด ช่วยกันหาและรักษาทรัพย์สมบัติ สามีภรรยาบางคู่อยู่ด้วยกันไม่ได้นานนัก ก็มีอันต้องแยกจากกัน ที่แย่กว่านั้นบางคนก็มีบุตรด้วยกันแล้วยังแยกจากกันก็มี บางคู่ก็อยู่ด้วยกันตลอดชีวิต ทั้งนี้ด้วยอำนาจจากการรู้จักปฏิบัติตามหน้าที่ของตนตน ให้เป็นสุจริตมากน้อยตามฐานะอันสามีภรรยาจะพึงปฏิบัติต่อกัน เพื่อให้การอยู่ร่วมกันเป็นไปด้วยความสงบและเรียบร้อย ไม่แตกร้าวกัน ผู้เป็นสามีต้องปฏิบัติต่อภรรยาด้วยฐานะห้าประการดังนี้ หนึ่ง ด้วยการยกย่องว่าเป็นภรรยาจริงๆ สอง ด้วยไม่ดูหมิ่น สาม ด้วยไม่ประพฤตินอกใจ สี่ ด้วยมอบความเป็นใหญ่ให้ ห้า ด้วยให้เครื่องประดับ ธรรมทั้งห้าประการนี้เมื่อสามีได้ประพฤติปฏิบัติให้เป็นไปตามภรรยาของตนโดยเรียบร้อยด้วยดีแล้ว ย่อมได้ชื่อว่าประพฤติธรรมเป็นสุจริต ภรรยาที่ดีเมื่อได้รับการปรนนิบัติจากสามีด้วยฐานะทั้งห้าประการดังกล่าวมาแล้ว คุณสมบัติเหล่านี้ชื่อเสียงกิตติยศวงศ์สกุลเป็นสิ่งจำเป็นต้องสงวนเพื่อป้องกันไม่ให้ความ อาร่ารานกันเกิดขึ้น กุลสตรีผู้เป็นภรรยาควรทราบธรรมอันเป็นหน้าที่ของตนที่ควรปฏิบัติ ดังนี้ หนึ่ง จัดการงานดี สอง สงเคราะห์คนข้างเคียงของสามีดี สาม ไม่ประพฤติตนนอกใจสามี สี่ รักษาทรัพย์สมบัติที่สามีหามาได้ ห้า เป็นคนขยันในกิจการทั้งปวง ภรรยาผู้ประพฤติเรียบร้อยในหน้าที่ของตนดังกล่าวมานี้ ย่อมเป็นที่รักใคร่พอใจของสามี ย่อมสมานสามัคคีปรองดองกันไว้อย่างดี ได้ชื่อว่าประพฤติธรรมเป็นสุจริต การดำรงชีวิตอยู่ในโลก จะอยู่โดยลำพังคนเดียวไม่ได้ เพราะต้องประกอบกิจการเพื่อประโยชน์ในการครองชีพของตนและบุคคลในครอบครัว จึงจำต้องมีการติดต่อคบหาสมาคมกับเพื่อนมนุษย์ด้วยกันเป็นธรรมดา ดังนั้น บุคคลผู้จะคบมิตรจะต้องรู้หน้าที่ที่จะพึงประพฤติต่อกันว่า ควรทำอย่างไรจึงจะสำเร็จประโยชน์ในการคบหา พระบรมศาสดาทรงแสดงธรรมที่มิตรจะต้องพึงปฏิบัติต่อมิตรไว้ดังนี้ หนึ่ง ให้ปันสิ่งของที่ควรให้ปัน สอง เจรจาด้วยคำไพเราะ สาม ประพฤติประโยชน์ต่อกัน สี่ ประพฤติเป็นผู้มีตนเสมอไม่เย่อหยิ่ง ห้า ไม่แกล้งกล่าวให้คลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงหรือไม่โกหกเพื่อนกันเอง บุคคลผู้ประพฤติดีในหน้าที่ของตนดังกล่าวมานี้จัดว่าประพฤติมิตรธรรมให้สุจริตย่อมเป็นที่รักใคร่ของมิตรสหายผู้ร่วมคบหาสมาคม บุคคลผู้ได้รับการอุปการะอัธยาศัยอันดีจากมิตรสหายของตนแล้ว ควรบำเพ็ญจรรยาอันดีต่อกันด้วยไมตรีไม่ทุจริตต่อหน้าที่กล่าวคือต้องปฏิบัติตนดังนี้ หนึ่ง รักษามิตรผู้ประมาทแล้ว สอง รักษาทรัพย์ของมิตรผู้ประมาทแล้ว สาม เมื่อมีภัยมาถึงเป็นที่พึ่งได้ สี่ ไม่ละทิ้งในยามวิบัติ ห้า นับถือตลอดถึงวงศกุลของมิตร ผู้ประพฤติชอบในหลักธรรมห้าประการดังนี้แล้ว เชื่อว่าชื่อว่า ธรรมเป็นสุจริต ย่อมสามารถคบหาสมาคมกับมิตรสหายโดยราบรื่นชั่วนิรันดร์บุคคลผู้เป็นนายอยู่ในฐานะผู้บังคับบัญชาในการปกครองควรต้องสงเคราะห์บุคคลในปกครองด้วยหลักธรรมห้าประการคือ หนึ่ง จัดการงานให้ทำตามสมควรแก่กำลัง สอง ให้อาหารและรางวัล สาม รักษาพยาบาลในเวลาเจ็บไข้ สี่ แจกของมีรสแปลกประหลาดให้กิน คือของที่ไม่คนที่ไม่เคยกินก็ได้กินเอามาให้กิน ห้า ปล่อยให้พักผ่อนหย่อนใจในคราวที่ควรพักผ่อน นายผู้มีอัธยาศัยดี มีไมตรีจิตต่อผู้น้อยที่อยู่ภายใต้บังคับบัญชาเช่นนี้ ย่อมเป็นที่เคารพยำเกรงของผู้น้อย เพราะความดี นายผู้ทำหน้าที่ของตนด้วยมีเมตตาจิตเข้าประกอบเช่นนี้ ย่อมเป็นเหตุให้ผู้น้อยมีความซื่อตรงไม่กระด้างกระเดือง คนใช้หรือลูกจ้างหรือบุคคลผู้อยู่ใต้บังคับบัญชา เมื่อได้รับการสงเคราะห์จากนายหรือผู้ใหญ่เช่นนี้แล้ว เมื่อหวัง พึงท่านต่อไปควรเอาใจ ใส่ต่อหน้าที่ของตน พระทศพลทรงแสดงธรรมที่ผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาจะพึงปฏิบัติต่อผู้บังคับบัญชาไว้ดังนี้ หนึ่ง ลุกขึ้นทำงานก่อนนาย สอง เลิกงานทีหลังนาย สาม ถือเอาสิ่งที่นายให้ สี่ ทำการงานให้ดีขึ้น ห้า นำคุณของนายไปสรรเสริญในที่นั้นๆ ผู้ประพฤติเรียบร้อยด้วยดีในธรรมดังกล่าวแล้วจัดว่าเป็นผู้ประพฤติธรรมเป็นสุจริตและจะไปอยู่ณที่ใดๆก็ย่อมเป็นที่รักใคร่พอใจและเอ็นดูของเจ้านายผู้ปกครองผู้บังคับบัญชานับว่าได้สร้างที่พึ่งให้แก่ตนชั่วกาลนานสมณพราหมณ์ผู้ปราศจากเคหสถานบ้านเรือนมีชีวิตอยู่เนื่องด้วยคนอื่นมีหน้าที่อบรมบ่มนิสัยตนเองและสั่งสอนผู้อื่นให้ดำเนินตามด้วยมุ่งประโยชน์สุขเป็นเบื้องหน้าบุคคลผู้เช่นนี้ควรได้รับการบำรุงด้วยสถานห้าคือ หนึ่ง ด้วยกายกรรมคือทำอะไรอะไรประกอบด้วยเมตตา สอง ด้วยวจีกรรมคือพูดอะไรอะไรประกอบด้วยเมตตา สาม ด้วยมโนกรรมคือคิดอะไรอะไรก็ประกอบด้วยเมตตา สี่ ด้วยไม่ปิดประตูคือไม่ห้ามการเข้าบ้าน ห้า ด้วยการให้อามิส สาธุชนผู้อนุเคราะห์แก่สมณพราหมณ์ชนี้จัดว่าประพฤติธรรมให้สุจริตด้วยทำดีในหน้าที่ของตนและย่อมได้รับตอบแทนจากสมณพราหมณ์ด้วยสถานหกคือ หนึ่ง ห้ามไม่ให้ทำความชั่ว สอง ให้ตั้งอยู่ในความดี สาม อนุเคราะห์ด้วยน้ำใจอันดีงาม สี่ ให้ได้ฟังสิ่งที่ยังไม่เคยได้ยินได้ฟัง ห้า ทำสิ่งที่เคยฟัง แล้วให้กระจ่าง หก บอกทางสวรรค์ให้ สมณพราหมณ์ผู้รับอุปการะจากประชาชนและอนุเคราะห์ประชาชนด้วยสถานหกดังกล่าวมานี้ด้วยดี จะว่าได้ประพฤติธรรมเป็นสุจริตด้วยสมณพราหมณ์ย่อมมุ่งประโยชน์แก่ประชุมชน ในที่ทุกสถานสมกับพระบาทบรมศาสดาจารย์ตรัสไว้ว่าสมณะไม่เป็นเสนียดในโลกดังนี้ สาธุชนผู้ประพฤติตนเป็นคนดีด้วยการทำตนให้เหมาะสมแก่หน้าที่ของตนชื่อว่าเป็นผู้สุจริตต่อหน้าที่ ย่อมก่อความสุขกายสบายจิตให้เกิดแก่กันด้วยการประพฤติธรรม นั้นย่อมอยู่เป็นสุขในโลกนี้และโลกหน้าตามนัยยะแห่งพระพุทธภาษิตที่ได้วิสัชนามาแล้วในการเป็นที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนานี้ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์และอำนาจแห่งบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้บำเพ็ญมาแล้วจงเป็นปัจจัยอภิบาลท่านทั้งหลายให้เป็นผู้ปราศจากโรคาพาธภัยพิบัติอุปัทวันตรายทั้งหลายและจงเจริญไปด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธรรมสารสมบัติประสงค์จำนงหมาย สิ่งใดที่ประกอบด้วยความชอบธรรมขอสิ่งนั้นทั้งปวงจงสำเร็จสมความปรารถนาทุกประการเทอญ แสดงพระธรรมเทศนาก็พอสมควรแก่กาลเวลาขอยุติลงคงไว้เพียงเท่านี้เอวังก็มีด้วยประการฉะนี้